คริสต์ถึงคุณ Daily พลังคริสต์รายวันนะครับ สัปดาห์นี้กลับมาพบกับพ่อนาวคามิโลพรสันในรายการนี้นะครับ จันทร์ถึงศุกร์เวลา 15 นาฬิกาพบกับการไตร่ตรองพระวาจาประจำวันได้ทางทุกช่องทางของเครือข่ายคริสต์สร้างสรรค์ด้วยกันครับ และวันนี้นะครับพ่ออยากจะชวนทุกท่านมาร่วมฉลองคุณพ่อบุญเกิดกฤษบำรุง หรือว่าบุญราศีนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงนะครับ พระสงฆ์และมรณสักขีครับพระวาจาของพระเป็นเจ้าวันนี้นะครับที่เราจะนำมาไตร่ตรองมาจากพ่อรสารตามคำบอกเล่าของท่านบุญยรบทที่ 15 ข้อ 9 ถึง 17 ครับพูดถึงแก่นแท้ของชีวิตคริสตชนนั่นก็คือความรักนั่นเองครับ พี่น้องครับพระเยซูเจ้าตรัสกับเรานะครับว่าจงดำรงอยู่ในความรักของเราจงรักกันและกันดังที่เรารักท่านยิ่งไปกว่านั้นนะครับพระองค์ยังตรัสอีกด้วยว่าไม่มีความรักใดยิ่งใหญ่กว่าการสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหายนี่แหละครับคือหัวใจของพระวรสารในวันนี้และก็ยังเป็นหนทางที่จะนำเราไปสู่ความรอดครับพระเยซูเจ้าทรงสอนเราถึงลักษณะสำคัญถึงความรักในแบบคริสตชน 5 ประการนะครับประการแรกครับความรักนี้มาจากพระบิดาผ่านมาทางพระบุตรถึงเราทุกคนผู้เป็นลูกที่พระเจ้าทรงรักครับ ประการที่2นะครับความรักนี้ต้องบังเกิดผลครับไม่ใช่เป็นแค่ความรู้สึกนึกคิดภายในหัวใจของเราเท่านั้นและประการที่3ครับความรักนี้นำมาซึ่งความชื่นชมยินดีอย่างแท้จริงนะครับประการที่4ครับความรักนี้พร้อมจะเสียสละและแม้กระทั่งชีวิตก็ตามนะครับและประการที่5ครับความรักนี้เองมีที่มาเพราะพระเจ้าทรงเลือกเราไม่ใช่เพราะเราเลือกพระองค์ก่อนนะครับเมื่อพ่อไตร่ตรองพระวาจาตอนนี้นะครับที่พระศาสนจักร เป็นพิเศษในประเทศไทยได้ร่วมกันเฉลิมฉลองแบบอย่างอันงดงามของบุญราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงพระสงฆ์มรณสักขีชาวไทยก็สอดคล้องต้องตรงกันได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับพี่น้องท่านเป็นพระสงฆ์ชาวไทยที่แสดงให้เห็นถึงความรักอันยิ่งใหญ่ตามแบบอย่างของพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริงนะครับและก็ชัดเจนมากๆด้วยชีวิตสงฆ์ของท่านเนี่ยเต็มไปด้วยความรักและความเสียสละกับพี่น้องอุทิศตนในการประกาศข่าวดีผ่านทางการทำงานอภิบาลแล้วก็การสอนคำสอนของท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่2หรือว่าสงครามอินโดจีนเนี่ยก็มีการเบียดเบียนคริสตศาสนาในประเทศไทยอย่างรุนแรงทีเดียวในชีวิตของคุณพ่อบุญเกิดเนี่ยแหละเราเห็นถึงการปฏิบัติตามคำสอนของพระเยซูเจ้าอย่างเป็นรูปธรรมเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความรักในแบบคริสตชนนี่แหละครับท่านดำรงชีวิตด้วยความศรัทธาและก็ความไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างมั่นคงทีเดียวครับแม้ในยามที่ท่านจะถูกเบียดเบียนถูกจับกุมก็ตามท่านยังซื่อสัตย์ต่อพันธกิจของพระศาสนจักรและก็การเป็นผู้อภิบาลที่ดี ในชีวิตสงฆ์ของท่านเองนะครับ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านแสดงความรักต่อพี่น้องสัตบุรุษที่อยู่ในความดูแลของท่านด้วยการอยู่เคียงข้างพวกเขานะครับ แม้ในยามที่ต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบาก และแม้กระทั่งท่านถูกจับกุมไปในคุก ท่านก็ยังทำหน้าที่ศาสนบริกรอย่างดีในการประกาศข่าวดี แล้วก็ล้างบาปผู้คนถึงกว่า 60 คนในเรือนจำนะครับ จนกล้าหาญที่จะยืนหยัดในการทำความดี โดยเลือกสละชีวิตในเรือนจำแทนที่จะทิ้งฝูงแกะของท่านครับ ในโอกาสที่เราฉลองบุญราศีคุณพ่อบุญเกิดนะครับพ่ออยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านได้ไตร่ตรองชีวิตของเราเช่นกันครับ ว่าทุกวันนี้เรากำลังดำรงอยู่ในความรักของพระเป็นเจ้าหรือไม่มากน้อยแค่ไหนนะครับ เรามีเวลาสวดภาวนาและก็รำพึงพระวาจาทุกวันอย่างตั้งใจหรือไม่ เราพยายามดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระองค์หรือเปล่า เราแสดงความรักและก็ใส่ใจคนในครอบครัวอย่างไรบ้าง เราปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนๆที่โรงเรียนนะถ้าเป็นน้องๆนะครับ ด้วยความรักหรือไม่ เรามีส่วนร่วมในกิจการต่างๆของวัดของสังฆมณฑลของพระศาสนจักร หรือช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องในชุมชนที่เราอาศัยอยู่มากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างไหม เราพร้อมที่จะสละเวลาเพื่อครอบครัวของเราเอง หรือว่าเพื่อผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจากเรามากน้อยแค่ไหนครับและในที่สุดนะครับ เรากล้าที่จะยืนหยัดในความถูกต้อง แม้จะต้องสูญเสียผลประโยชน์ส่วนตัวของเราหรือเปล่า พี่น้องที่รักครับ ขอให้แบบอย่างของบุญราศีคุณพ่อบุญเกิด ที่เราร่วมกันฉลองในวันนี้นะครับ ได้เป็นแรงบันดาลใจให้เราครับ กล้าที่จะดำเนินชีวิตตามพระวาจาของพระเจ้า และมีความรักที่เสียสละดังแบบอย่างของท่านนะครับ เพื่อว่าเมื่อถึงเวลาวันสุดท้ายของเรา เราจะได้ยินเสียงพระเยซูเจ้าตรัสกับเราครับว่าเราไม่เรียกท่านว่าเป็นผู้รับใช้อีกต่อไป แต่เราจะเรียกท่านเป็นมิตรสหายของเรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ไต่ตองพระวาจาลงมาในคอมเมนต์เลยนะครับพี่น้องเขียนพระวาจาวลีที่ประทับใจ หรือแบ่งปันข้อคิดที่ได้รับจากพระวรสารวันนี้ รวมไปถึงแบบอย่างชีวิตของคุณพ่อบุญเกิดก็ได้นะครับ แล้วก็กลับมาติดตามคริสต์ถึงคุณเดลี่พลังคริสต์รายวันกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 15 นาฬิกาผ่านทุกช่องทางของเครือข่ายคริสต์สร้างสรรค์ด้วยกันต่อไปครับ สวัสดีครับ